สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิก BNI Unique Chapter นะคะ จีนะคะณภัทรพลอยค่ะ วันนี้นะคะจีขอโอกาสใช้พื้นที่นี้นะคะในการ ชี้แจงนะคะตำแหน่ง MC และ Committee ของวาระใหม่นะคะที่จะรับหน้าที่ในเดือนเมษายนนะคะ ก็จีนะคะจะเป็น MC ของวาระถัดไปค่ะและมีคณะทำงานต่อไปนี้ค่ะมีคุณพงษ์ดนัยนะคะเป็น Lead Committee ค่ะมีคุณกวางนะคะพี่หน่อยค่ะพี่สุนะคะ พี่จุค่ะ แล้วก็ คุณโจธีรชัยนะคะพี่หมอปิงค่ะพี่ดิ่งพลดอนนะคะคุณไอซ์เทิดศักดิ์ค่ะ แล้วก็คุณพลอยธนพรวงศ์แล้วก็พี่ตาลนะคะที่จะเป็นร่วมเป็นคณะ committee กับจีในวาระถัดไปค่ะจะสังเกตได้ว่านะคะคณะ committee นะคะจะมาจากสังกัด ของ Power Team ต่างๆครบทุก Power Team นะคะนั่นเป็นช่องทางที่ให้สมาชิกสามารถสื่อสารได้ในกรณีที่ไม่เข้าใจทางด้านกฎระเบียบและจรรยาบรรณต่างๆนะคะการอยู่ร่วมกันของเหล่าสมาชิกหรือการรับสมาชิกใหม่หรือการต่ออายุสมาชิกนะคะที่เป็นหน้าที่หลักของ MC และ Committee ค่ะหรือเพื่อนๆนะคะจะสื่อสารตรงมาที่ G ก็ยินดีได้เลยนะคะในวาระนี้นะคะ G เน้นย้ำเรื่องการ ปฏิบัติตามกฎจรรยาบรรณของ Chapter ค่ะที่เราปฏิญาณกันก่อนเข้ามาเป็นสมาชิกนะคะอยากให้เพื่อนๆนะคะลองทบทวนดูค่ะว่าเราได้ปฏิญาณอะไรกันไปแล้วบ้างนะคะและอยากให้ยึดถือสิ่งเหล่านั้น ในเป็นข้อปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันของเราทุกคนนะคะ และด้วยสถานการณ์ปัจจุบันค่ะจะเห็นได้ว่านะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการประชุมนะคะจากการประชุมปกติค่ะมาเป็นประชุมออนไลน์อย่างที่ทุกคนทราบดีนะคะว่าตอนนี้เราจะเริ่มกันสัปดาห์แรกในวันที่ 26 มีนานี้เลยนะคะและยังไม่ทราบว่าเราจะได้กลับมาเจอหน้ากันจริงๆเมื่อไหร่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะการบริหารงานของทีมงานนะคะ LT ค่ะก็ยังยึดหลักนะคะที่เราดูแลกันในแบบของคณะทำงานในแบบปกติค่ะเพียงแต่เปลี่ยนวิธีการสื่อสารเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ทีมในการทำงานของ วาระนี้ของ MC และ Committee ก็คือ Fair and Care ค่ะ Fair นะคะก็คือเราใช้ยึดตามหลักกฎระเบียบของ BNI นะคะแล้วก็ จรรยาบรรณที่เราได้ปฏิญาณซึ่งจะเป็นการแฟร์กับทุกคนนะคะ ส่วน Care นะคะ ทุกคนน่าจะเข้าใจดีค่ะ ว่าคำว่า Care นะคะ หมายถึงเราจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้คนที่อยู่ตรงหน้าเรา เช่นกันค่ะ คณะนี้จะทำงานบนมาตรฐานนั้นนะคะ ก็ขออนุญาตและขอโอกาสนะคะ เพื่อนๆ สมาชิกในการเข้ามาทำงานและหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะ สมาชิกทุกคนจะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ในการทำงาน เพราะว่าเราทุกคนนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเบอร์หนึ่งของในบริษัทของตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจีก็คาดหวังว่าทุกคนจะเป็นมืออาชีพในนี้เช่นกันค่ะ ทีนี้นะคะ อีกเรื่องนึงนะคะที่อยากจะฝาก เพื่อนๆไว้ ในภาวะวิกฤตแบบนี้รวมทั้งในขณะที่ chapter เราเติบโตมาที่ 88 ท่านจนถึงปัจจุบันนี้ และเป้าหมายไปที่ 111 ท่านนะคะ mindset ที่ดีและทัศนคติที่ดีเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะฉะนั้นจีให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะว่า เราในฐานะสมาชิก BNI Unique ทุกคนนะคะ จะต้องให้ความสำคัญกับการ ให้ mindset ที่ถูกต้องกับสมาชิก โดยเฉพาะกับสมาชิกใหม่ ถ้าคุณเป็นสมาชิกเก่า คุณยิ่งต้องส่งเสริมนะคะ ให้กับบรรยากาศโดยรวมของ chapter เป็นพื้นที่ที่เรามาสร้างโอกาสทางธุรกิจ และมอบความสุขให้แก่กันจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีใครนะคะที่ ให้ความคิดเห็นทางด้านลบที่ไม่เป็นผลดีกับ chapter นะคะ ขอให้ ทราบไว้เลยนะคะสำหรับจีนะคะ จีขออนุญาตเปิดอาชีพค่ะ จีขออนุญาต แจ้งผ่านสมาชิกทุกคนผ่านตรงนี้ด้วยนะคะ ว่าจีให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเวลากรณีเกิดปัญหาหรือมีความไม่เข้าใจอะไรกันนะคะ อยากให้สื่อสารตรงกับท่านที่มีปัญหาหรือถ้าท่านคุยกันเองไม่ได้นะคะ ช่องทางที่จะมาหา MC Committee ยังเปิดรับค่ะ แต่การไปพูดกันลับหลังอันนั้นไม่ใช่ผลดีนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้พิจารณาเรื่องนี้ดีๆค่ะ แล้วก็ขอให้พวกเรานะคะ ร่วมกันต่อสู้ วิกฤตครั้งนี้นะคะ ไปด้วยกัน